หันธรรมยังพุทธานุสตินยังกโรมาเส ตังโค
ป
ภนะ
นะภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัทโทอภุคโต ก็กิติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น
ได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่า
อิติปิโสภะคะวา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นอรหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
วิชาจรณสัมปันโนเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะสุคโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งอนุตตโรปุริสธรรมสารถิเป็น
ผู้สามารถ
ฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าสัทธาเทวมนุสสานังเป็นครูผู้สอน
ของเทวดา
และมนุษย์ทั้งหลายพุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมภะคะวาติ เป็นผู้มีความ
จำเริญจำแนก
คำสั่งสอนสัตว์ดังนี้